สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมเอาพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับสูตรคำนวณหวยฮานอยนะครับผมของวัน อังคารที่สามนะครับของวันอังคารที่สามเด้อพี่น้องเด้ออังคารที่สามธันวาคมนะครับผมเนาะ อ่านะครับผมเนาะก่อนที่จะไปรับชมของวันนี้พี่น้องครับผมเนาะทำสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องมาดูผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อนพี่น้องครับผมเนาะอ่ะมาดูกันพี่น้องครับผมรอบแรกพี่น้องครับผมรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าฮานอยพิเศษนะครับผมเนาะฮานอยพิเศษพี่น้องครับผมหกเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดพี่น้องครับผมเนาะอ่าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดพี่น้องครับผม นี่ในบ้านนี่ปังๆเลยพี่น้องครับผมชุดเจาะเข้าเน้นๆเลยเจ็ดหนึ่งครับผมเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งด้วยนะครับผมเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งด้วยเด้อพี่น้องเด้ออ่าเห็นไหมครับผมเนาะ อ่าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผมนอยพิเศษกับนอยพัดพิเศษพี่น้องครับผมเนาะอ่าเห็นไหมครับผมอ่าปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะนี่เข้าเลยพี่น้องครับผมเนาะอ่าวิ่งรูดเจ็ดก็เข้าด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมเนาะ อ่าแล้วรอบต่อไปพี่น้องครับผมเนาะรอบต่อไปนะครับผม นี่ครับผมนอยปกพี่น้องครับผมนอยปกเด้อกับปกพัดพี่น้องครับผมพัดปกพี่น้องครับผมสี่เกตเน้นๆเลยนะครับผมสี่เกตเน้นๆนะครับผมเนาะอ่าสี่เกตเข้าเน้นๆเลยนะครับผมเนาะนี่ครับผมเข้าสี่เกตอยู่นี่ครับผมเนาะอ่าเข้าสี่เกตอยู่นี่ครับผมเนาะเมื่อวานนี้ ปังๆเลยนะครับผมเนาะเข้าสี่เกตอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเข้าเกตนะครับผมเนาะเข้าสี่เกตนะครับผมอืม สวยงามมากครับผมเนาะเอาแล้วรอบต่อไปพี่น้องนอย วี ไอ พี พี่น้องครับผมนอย วี ไอ พี นะครับผมเนาะกับนอย V พัดเห็นไหมครับผมห้าเก้าพี่น้องครับผม อ่าห้าเก้าเข้านอยพัด V พี่น้องครับผมเนาะห้าเก้านะครับผมก็ได้วิ่งรูดเจ็ดรูดแปดพี่น้องครับผมเนาะรูดเจ็ดรูดแปดเข้าเด้อพี่น้องเด้ออ่า วันนี้น่าเสียดายไม่ได้สามตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาดูกันพี่น้องครับผมสำหรับในวันนี้ครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาเลยนะครับผมเนาะเข้าบ้านทักไลน์มาเลยพี่น้องครับผมปังๆมากครับผม อ่ามี นะครับผมลาวดึกครับผมลาวดึกกำลังออกแล้วพี่น้องเด้อลาวดึกนะครับผมเนาะ นี่ลาวพัฒนาพี่น้องเสียดาย อ่าปังๆกันเลยเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่ หวยหุ้นเข้าทุกวันพี่น้องครับผมดาวโจนส์นะครับผมเนาะเข้าทุกรอบเลยพี่น้องครับผม ดาวโจนส์เข้าทุกรอบเลยนะครับผมเนาะ อ่าดาวโจนส์เข้าทุกรอบนะครับผมนี่ เมื่อวานนี้ลาวพี่น้องครับผมลาวพิเศษ ลาวพิเศษลาววิลล่าลาวพัดพี่น้องเมื่อวานนี้ปังๆมากเลยพี่น้องครับผม ปังทุกวันเลยพี่น้องครับผมเนาะอ่าเห็นไหมครับผมในกลุ่มแตกกันยับยับเลยพี่น้องครับผมเนาะ เออแตกกันทุกวันเลยพี่น้องครับผมมาพี่น้องครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมมาดูกันสูตรคำนวณ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะมาจับคู่กันเลยเรียบร้อยนะครับผมจับคู่กันเลยครับผม วันนี้ให้เด่นหนึ่งได้เด่นหนึ่งสี่กับหนึ่งครับผมเนาะได้เด่นหนึ่งกับสี่สี่กับหนึ่งนะครับผมเนาะตัวรองศูนย์นะครับผมเนาะเอาตัวเด่นเลยสี่กับหนึ่งนะครับผมเนาะสี่กับหนึ่งเด้อ สี่กับหนึ่งครับผมเนาะตัวเด่น ตัวเด่นนะครับผมวิ่งลูดทุกรอบได้เลยนะครับผมเนาะวิ่งลูดได้สบายสายลูดนะครับผมเนาะได้เงินแน่นอนนะครับผมเนาะได้ค่ากับข้าวได้ค่าปลาทูแน่นอนพี่น้องครับผมเนาะอาจจะพูดครับผมเนาะสี่หนึ่ง ตามนี้เลยสี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่สามนะครับผมเนาะสี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดนะครับผมเนาะอ่าเอาสามตัวพอสี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดใครจะเอาสี่สามก็ได้เด้อพี่น้องเนาะอยู่ในห้าตัวนี้นะครับผมเนาะอยู่ในห้าตัวนี้นะครับผมเนาะ อยู่ในห้าตัวนี้นะครับผมเนาะไปจัดกันได้ทุกรอบเลยนะครับผมเนาะอ่า แล้วหนึ่งหกหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสามพี่น้องครับผมอ่าตามนี้ครับผมเนาะตามนี้เด้อพี่น้องครับผมนี่แหละอยู่ในห้าตัวนี้แหละถ้าชุดเจาะใครอยากไปเจาะเอาก็เจาะอยู่ นี่ครับผมเนาะพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี จะมีห้าตัวพิเศษจะมีสี่ตัว ปกติจะมีสี่ตัวพิเศษจะมีห้าตัวนะครับผมเนาะอยู่ในนี่ไปจับเอาเลยนะครับผมไปวินเอาครับผมเนาะชุดวินพี่น้องครับผมจับชุดวินให้ก็ สี่ หนึ่ง หก แปด สามนะครับผมเนาะอ่าตามนี้นะครับผมชุดวินนะครับผมอย่าลืมเด็ดขาดชุดวินเด้อพี่น้องเด้อ ชุดวิน ได้สามตัวแน่นอนนะครับผมเนาะอ่าเข้าบ่อยเข้าบ่อยอยู่นะครับผมเนาะเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นอยพัดลาวสตาร์พี่น้องครับผมเนาะ อ่าลาวสตาร์ส่วนมากมาแต่ศูนย์พี่น้องลองสังเกตดูเด้อมีแต่ศูนย์วิ่งลูดศูนย์ได้สบายทุกวันเลยนะครับผมเนาะอ่าเมื่อวานนี้ก็ศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมเนาะ เนี่ยชุดนี้นะครับผมห้ามพลาดไปวิ่งไปลูด ไปเน้นได้ครับผมเนาะไปเจาะได้ครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมเนาะ อ่า ตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะอ่าใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางพี่น้องครับผมเข้ากลุ่มแนวทางได้พี่น้องเด้อเข้ากลุ่มแนวทางกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมเนาะกลุ่ม วี ไอ พี แอด แอดไลน์มานะครับผมเนาะแล้วทักมาเลยครับผมแอดไลน์แล้วทักมานะครับผมเนาะศูนย์ แปด สอง ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าสามเจ็ดนะครับผมศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับผมน้องพรนะพี่น้องเด้อน้องสาวผมเองครับผมนะทำกันอยู่สองคนพี่น้องครับผมเนาะอ่าไม่เกี่ยวกับเว็บพนันไม่มีเว็บพนันไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีเว็บพนันไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นพี่น้องทำกันเองพี่น้องครับผมแนวทางของผมเองตลอดทุกอย่างครับผมเนาะอ่าทำกันเองนะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีเว็บพนันนะครับผมเนาะอ่า ขอแค่สมัครใจนะครับผมเราเราสมัครใจกันเองพี่น้องครับผมเนาะชอบก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็รอที่หน้าไลฟ์หน้าสดก็ได้ครับผมหน้าเพจหน้า Facebook หน้า ช่องก็ได้พี่น้องครับผมนะอ่าหรือใครไม่อยากจะพลาดนะครับผมก็เข้าไปรับในบ้านในกลุ่มกันได้นะครับผมเนาะอ่าตามนี้นะพี่น้องนะสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะวันที่สามนะครับผมวันอังคารที่สามด้วยพี่น้องเด้อตามนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผมลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเดี๋ยวตอน เย็นๆบ่ายๆเดี๋ยวผมลงให้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมใครรอติดตามแนวทางของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเนาะอย่าลืมกดหัวใจด้วยพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะครับผมเนาะพี่น้องทาง YouTube เดี๋ยวหวยซองได้มาหมดครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับผมเนาะหวยซองหลายสำนักแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อหลายสำนักแม่นๆเลยงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผมเนาะเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับผมได้มาหมดแล้วเดี๋ยวผมไป นั่นมา ถ่ายเอกสารมาให้ดูดีๆกับไปปริ้นมาให้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปปริ้นก่อนนะครับผมเนาะเป็นสวยๆนะครับผมเนาะ จะชัดให้พี่น้องมาดูเดี๋ยวผมทำคลิปให้ด้วยพี่น้องเด้อรอติดตามกันสำหรับหวยซองนะครับผมหลายสำนักก็แม่นอยู่พี่น้องครับผมเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม